จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบันที่ยังคงมีผู้ป่วยหนักสูงขึ้น กลุ่มปตท.มีเจตนารมณ์ในการช่วยเหลือประชาชน และแบ่งเบาภาระภาครัฐ จึงร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข และพันธมิตรทางการแพทย์ จัดตั้งหน่วยคัดกรองและโรงพยาบาลสนามครบวงจร เอ็น ทู เอ็น ภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกันกลุ่มปตท.เพื่อรองรับจำนวนผู้ป่วยที่ยังคงมีตัวเลขที่สูงขึ้น ช่วยลดการเสียชีวิต บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน และหยุดยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า พร้อมกันนี้ที่หน่วยคัดกรองปตท.ณ อาคาร Inco Terminal Enter ยังมอบกล่องพลังใจคนไทยไม่ทิ้งกันให้กับผู้ป่วยระดับสีเขียวที่ตรวจพบเชื้อที่สามารถทำการดูแลตนเองเบื้องต้นที่บ้านหรือในชุมชน Home or Community Isolation ซึ่งภายในกล่องพลังใจคนไทยไม่ทิ้งกัน บรรจุชุดอุปกรณ์การแพทย์และยาที่จำเป็น อาทิ เครื่องวัดออกซิเจน ปรอทวัดไข้ หน้ากากอนามัย สเปรย์แอลกอฮอล์ ถุงขยะสำหรับทิ้งขยะติดเชื้อ รวมถึงยาลดไข้ ยาแก้ไอ เกลือแร่ เป็นต้น เพื่อหวังบรรเทาอาการของผู้ป่วย และลดภาระของภาครัฐในการรองรับผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้บริษัทในกลุ่มปตท.ยังได้นำนวัตกรรมเทคโนโลยีผลิตอุปกรณ์และครุภัณฑ์ทางการแพทย์มาพร้อมการสนับสนุนการดูแลผู้ป่วยอย่างครบวงจรอีกด้วย ทั้งหมดนี้คือภารกิจอันยิ่งใหญ่ของกลุ่มปตท.ที่จะฝ่าวิกฤตครั้งนี้ พร้อมเป็นพลังเคียงข้างบุคลากรทางการแพทย์และคนไทยทุกคน เพราะเราคือลมหายใจเดียวกัน